คู่ที่ห้าสองศูนย์ห้าเอสองหนึ่งสี่ คู่ที่ห้าคู่ที่หกรอไว้สองสองกับสองศูนย์สอง คู่นี้ เวลา เวลาเป็นของช่องเอ ช่องบีออกตัวได้ดี เวลาครับ เวลาเป็นของช่องบี เอฟาวชนะได้เข้ารอบแปดพันแพ้แบกเก็ตรออยู่ไปแล้วครับไอ้ฟาว เอาใครยื่นขาออกมาระวังรถทับขานะ เวลาจะเป็นของใครในเที่ยวแรกในรอบแปดพัน ห้านั้นออกนำก่อนเลย เวลา สองศูนย์ห้ากับสองสองคู่ที่สี่สองศูนย์เก้ากับสองศูนย์เจ็ดนำรถเข้าเลยครับ ไปแล้วช่องสองดูช่องบีออกนำเยอะอุ้ยแต่ดูถังยาแล้วจะโดนหรือเปล่า เอาเวลากลับไปอยู่ที่ เที่ยวแรกรถสองหนึ่งห้าชนะไป เที่ยวนี้ตีหลังขยับเข้าไปแล้วไหวหรือเปล่าอุ้ยดูช่องบีไม่ยอมเวลาเป็นของใครเวลาเป็นของช่องบี ไปแล้ว สองออกนำแต่ฟาวไฟแดงไปแล้ว โอ้โหหนังชีวิตทั้งคู่เลย คู่ที่สองเตรียมไว้เลยครับสองสองกับสองศูนย์เจ็ด เอาฟาวไปแล้ว สองหนึ่งห้า ครับสายพานสายพานเข็นมารอเลยลูก ไปแล้วไม่ฝ่าไฟแดงครับคู่นี้ เวลา ของสองศูนย์เจ็ด เที่ยวนี้จะได้หรือเปล่า เวลาเป็น